วันนี้นะครับเบียร์นะครับจะพาชมรถบ้านนะครับที่เพิ่งรับเทิร์นมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสายกระบะแต่งนะครับลูกค้าเป็นรุ่นกระบะ Revo 2.4 Double Cab Z Edition ตัวนี้นะครับจะเป็นปี 2020 นะครับคุณลูกค้าบอกได้เลยว่าสภาพสวยงามมากๆ กระจังหน้าครับจะเป็นโครเมียมตัดสลับกับสีดำแบบนี้เลยนะครับ ส่วนโคมไฟนี่คือยังใหม่กิ๊กอยู่เลยสดๆร้อนๆนี่ใหม่เงางามมากๆ คันนี้นะครับจะแต่งล้อแม็กขอบ 18 พร้อมซุ้มล้อให้แล้วนะครับ บอกได้เลยว่าดูสวยมากๆริ้วรอยไม่มีเลยคันนี้ ใครได้ไปนี่คือคุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับราคาแค่นี้เนาะ ส่วนด้านในนะครับจะเป็นสีดำตัดกับสีบรอนซ์แบบนี้เลย ซึ่งดูสวยมากๆ พร้อมกับหน้าจอให้ 6 นิ้วพร้อมกับเกียร์ออโต้ด้วยนะครับคันนี้ที่สำคัญตัวนี้จะมีmultifunction เล็กๆ น้อยๆให้ด้วยนะครับที่พวงมาลัย ที่สำคัญคือตัวนี้เป็นเบาะผ้านะครับ การรักษาของลูกค้านี่คือจะดูได้จากเบาะผ้านะครับ จะเป็นเบาะผ้าเดิมๆแบบนี้เลย โอเคใครที่สนใจนะครับ ราคาคันนี้ไม่ถึง 600,000 บาท ผ่อนเพียงแค่ 7,000 เท่านั้นเอง เลขไมล์วิ่งน้อย มาก ๆ และที่สำคัญไม่มีน้ำท่วมไม่มีชนหนักแน่นอนทางเรารับประกันครับ